คนใต้มาจากชุมพรตอนนี้อยู่ ที่ฮอลแลนด์ยี่สิบปีแล้วค่ะ
เขาบอกว่ามา Amsterdam ก็ต้องมากินแพนเค้ก ตอนนี้เรามาถึงแล้วแต่ เพียบเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปต่อคิว
Okay, could you, could you come back?
ได้เข้ามาแล้วนะครับ รอหนึ่งชั่วโมง กว่าจะได้เข้ามาหนาวมากยืนรอ เดี๋ยวดูชาวบ้านกันเขาสั่งอะไรกัน
And then the number seventeen is quite popular as well.
Coffee
Yeah, coffee.
อืม Americano
Yeah, that's everything, right?
ก็คือ ดัตช์แพนเค้กกับ อเมริกันแพนเค้กต่างนะ อเมริกันก็เป็นเล็กๆแบบ ที่เราเห็นบ้านเรา เมื่อกี้สั่งผิดสั่งเป็นอเมริกัน งงไง ขอเขาเปลี่ยนเขาบอก เดี๋ยวจะพยายามดูให้ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้ไหม This is this.
สวัสดีค่ะ มาจากชุมพรค่ะ คนใต้ค่ะ คนใต้มาจากชุมพร ผีที่ทำกับข้าวนี่ก็คนใต้ คนระนอง ตอนนี้อยู่ ที่ฮอลแลนด์ยี่สิบปีแล้วค่ะ อาหารร้านอาหารไทยคิงด้วยนะคะ ถ้ามาเที่ยวหรือว่าพี่น้องๆบอกว่าถ้ามาอัมสเตอร์ดัมต้องแวะมาร้านไทยคิงรีสอร์ทนะคะพี่ ไก่เม็ดมะม่วงผัดไทยเนี่ยขายดีที่หนึ่งเลยค่ะ ผัดไทยแล้วก็ส่วนมากลูกค้าประจำที่ว่าเขากินเผ็ดได้แล้วเขาก็จะมากินไอ้พวกผัดอะไรนะผัดกะเพราไก่ เนี่ยกับแกงเขียวหวานไก่เนี่ยจะนำหน้า
ราคาก็เริ่มต้นที่ สิบสองถึงสิบสี่ ยูโร ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทต่อจานนะครับ แต่ที่นี่เขาค่อนข้างให้เยอะเนาะ วันนั้นพี่เขาก็ใจดีตักทั้งข้าวทำทั้งผัด จริงๆนี่คือผัดกะเพรานะ แต่มันอาจจะหายากนิดนึง แล้วพริกเขาจะใช้พริกแห้งซะส่วนใหญ่นะฮะ
Hallo, goedenavond. Welkom to Amsterdam. มาอยู่ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด เนาะ ตอนนี้อายุ
อ๋อ
สี่สิบ แล้วก็
อืม
มันมาก็มีขั้นตอนเนาะได้เรียนภาษาดัตช์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอออยู่กับคนเพื่อนๆก็มีคนไทยมีคนฮอลแลนด์ก็พูดกัน
อ๋อ มันต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วอยู่ร้านอาหารด้วยเราต้องพูดลูกค้าตลอดเลย Dank u wel meneer. Smakelijk eten. Dank u wel. ไม่ไกลจาก Sloterdijk เอ่อ station สถานีรถไฟ Sloterdijk จะไม่ไกลกันเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่อัมสเตอร์ดัมเวส
Eating helmet.
Eating out map.